เอาล่ะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คิดถึง ARK กันไหม ซึ่งวันนี้กลับมาเล่นแล้วนะครับผมเออแบบ อันนี้มันอยู่ใน part ที่สามแล้วเอ้ย part ที่สองนะเออกับ part แรกกู EP ศูนย์นะส่วน EP หนึ่งยังไม่ได้ตัดก็ส่วน part สามเนี่ยอัดวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลานะมาดูกันจะได้ลงวันไหนนะเออ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมตอนนี้โลกเป็นสีฟ้าขนาดนี้นะเออไม่ได้เข้ามานานชาไทยไม่ได้เจอกันนานมากคิดถึงไหมแต่กูไม่คิดถึงมึงหรอกลูบิจังนึกออกแล้วเออว่าเราก็อยู่ดีมีสุขนะเออไม่เป็นไรอ้าวไม่เป็นสุขแล้วมีปลาปิรันย่ามาก่อกวนโอเคอ่ะเดี๋ยวเราให้ชาไทยอยู่นี่แล้วกันเฮ้ยไวโอเลตกูอยู่ไหนไวโอเลตกูไวโอเลตไวโอเลตคิดถึงกูไหมไวโอเลตไวโอเลตไม่คิดถึงเลยหันตูดที่กูอีกโอ้ยต้องมีแปลงปลูกผักนะทุกคนเออแต่ไม่ไม่มีผักขึ้นนะมึงใส่ปุ๋ยที่ใช้ยังไม่ดีพอต้องใส่อึช้างมึงใส่มันไม่ชอบขี้หมูนะอ่าอ่าพูดถึงภารกิจเราวันนี้นะภารกิจเราวันนี้คือการอัพของทุกอย่างให้เราแบบยังไงอะเป็นเหล็กเออเดี๋ยวไปหาเหล็กกันหน่อยอ่ะเดี๋ยวเราไปที่ภูเขาลูกนู้นแล้วกันรังแกคนอื่นอี raptor โง่นี่แน่นี่แน่นิสัยนิสัยนะฮะอ๋ออย่าไปยุ่งกับเล็บยาวโอ้โหเล็บยาวเยอะด้วยนะอ่ะก็ปล่อยมันเถอะแล้วมันคงไม่ทำอะไรเราถ้าเราไม่ทำอะไรมันมันก็ไม่ทำอะไรเราถูกไหมถูกนะเราไม่เห็นเขาเขาไม่เห็นเราเฮ้ยเราจับไอ้นี่สักตัวไหมสเตโกเพราะว่าแบบมันก็ฟาร์มดีนะแต่ว่ามันเดินช้าแค่นั้นแหละเดี๋ยวเราให้น้องชาไทยเราอยู่นี่กูงงนะทำไมโลกเป็นสีฟ้าฮะกูถามหน่อยมาสิตามมาเลยตามมาเลยอืมโอ้สลบไวมากก็สเตโกเป็นสัตว์กินพืชนะทุกคนก็กินเบอร์รี่ขุดเหล็กนี่กะขั้นตอนแรกเราจะสร้างอ่านี่ก่อน foundation นะพื้นไม้ใช้ไฟเบอร์กับไม้โอเคเฮียเฮียลื่นลื่นลื่นเดี๋ยวตกตายคือเวลาเราแบบจะมา craft อะไรใช้เหล็กอะไรแล้วก็แบบต้องมาตรงนี้นะ <laughs> เพราะว่านี่คือภูเขาฟาร์มเหล็กของเราแบบภูเขาเริ่มต้นแล้วกูจะวางทางนี้มึงไม่ให้กูวางเป็นอะไรอะฮะวางตรงนั้นก็ได้อยากให้วางใช่ไหมเออวางก็ได้ไฟเบอร์ฟินหนังหินข้างล่างไม่รู้ว่ามีสัตว์อันตรายหรือเปล่าแล้วมีก็คงเป็นพวก raptor แหละอ่าเดี๋ยวเราวางไว้อย่างนี้ปึ๊บอ่าโอเคสวยงามพูดเป็นไงแหละไม่สวยอุบาทนะอืมโอเควางไม่ตรงด้วยไม่เป็นไรนะเราใช้เผาเหล็กไม่ได้จะเลยให้ดูสวยๆโอเคต่อมาเดี๋ยวเราต้องไปหาเหล็กใช่ไหมแต่ว่าก่อนไปหาเหล็กเราเราไอ้นี่ก่อนเราไปให้อาหารโอ้โหติดหนึ่ง <laughs> เดี๋ยววิ่งดีๆนะทุกคนเออใครใครเล่นอันนี้ก็ระวังอย่างเดียวนะตกจากที่สูงกูพูดเลยนะตายอย่าพูดแต่ที่สูงไม่ใช่ที่สูงทำไงอะที่ต่ำๆอะชิบหายละโอ้โหเอาตัวรอดเป็นยอดดีนะอืมมึงวุ่นวายอะไรวุ่นวายอะไรฮะมาทำไมมาทำไมอืมอุ้ยอุ้ยหลบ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 ไม่พ้นเลยอืมอีควายอันนี้มีลูกดอกกินเราจับเพื่อนไหมชาไทยไหม นี่แน่นี่แน่นี่แน่มันมามันซิ่งมันซิ่งมันซิ่งซิ่งร่วงไปเลยควาย นกนกนกเป็นน้ำนกเป็นน้ำนกเป็นน้ำนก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  ฟันไม่โดนฟันไม่โดนนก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  ไหนเมื่อกี้กองทัพแซลมอนอยู่ตรงไหนหายไปไหนหมดแล้วแฮชแท็กแซลมอนมานี่มานี่มีใครมีใคร อ่ะกินไปก่อน เฮ้ยมันกินเยอะนะเนี่ยหนักเหลือเกินนะตัวหนักมากอ่ะเฮ้ยเหลี่ยมบักเหลี่ยมบักอ่ะไม่บักไหวชิบหาย เหลี่ยมบักเนี่ยตรงนั้นน่ะ อ่ะซวยกูซวยเลยกูซวยเลยทีเนี้ย วิ่งวิ่งวิ่งมันน่าจะวิ่งไม่ทันเรามันโง่นะ ชิบหายละกูติดกูติดกูซวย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  สลบไปแล้วนี่นะ กลับมาแล้วชาไทยยังอยู่ดีหรือเปล่ายังมีชีวิตอยู่ดีใช่ไหมอยู่ดีเป็นสุข เดินอืดอองอืออาอืออาอูอีอาอูอีเลยอ่ะเฮ้ยกูซวยอือหือ ถึงได้บอกตลอดนะว่า เกมเนี้ยระวังเรื่องการตกนะ ไม่ต้องสูงหรอกไม่สูงก็ตายก็ตอนนี้แบบฟาร์มไม้ได้ดีนะทุกคน เออแล้วก็สามารถเปลี่ยนแบบเปลี่ยนโหมดได้อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเนี่ย อ่ะอันนี้เหมือนจะเป็นโหมด โหมดอะไรโหมดอะไรวะ โหมดการสร้างปะ คืออะไรมันเป็นรูปคอนะส่วนนี้เป็นโหมดต่อสู้นะฮะอืมก็จะเป็นการ นู่นนี่นั่นได้อันนี้เป็นโหมดป้องกันนะโหมดป้องกันนี่เหมือนจะฟาร์มไม้ได้ได้เยอะนะส่วนเหล็กก็ ใส่ไปสักอย่างละครึ่ง โอเคนะผมก็ช่วงนี้เนี่ย จะเป็นช่วงการขุดเหล็กนะก็ เดี๋ยวจะข้ามไปให้แล้วกันเพราะว่าแบบมันก็คงไม่มีอะไรนอกจากเดินไปขุดเหล็กนะครับ ยังเดินได้อยู่ถึงแม้จะ ช้า ป้าไปยังไงอะ แล้ว drop อันนี้ออกไปยังไง เราสามารถกด drop ตรงนี้ได้ปะกูจะทิ้งอ่ะกูจะให้มันสว่างไม่ใช่อย่างนี้อีควาย อีเหี้ยกูไม่ได้มึงทิ้งเป็นกล่องไอ้สัตว์กูให้มึง drop อ่ะเอ้าทำไมเวอร์ชันนี้ทำไม่ได้หรอทิ้งแบบโยนลงไปที่พื้นอ่ะ เออเรื่องมึงเอ้ยวางได้ครับ โอเคเดี๋ยวเอาเหล็กใส่เข้าไปเลย อ่ะเดี๋ยวเรามีอะไรก็ใส่เข้าไปหมดนี่อันนี้ต้องใช้แน่นอนนะไฟเบอร์สำหรับไฟเบอร์นะครับไฟเบอร์ไฟเบอร์นะครับสำหรับใครที่อยากได้ไฟเบอร์นะอ๋อแล้วก็ช่องเรามีระบบการ donate เข้ามาแล้วนะครับคือแบบใครอยากสนับสนุนเนี่ยได้นะเต็มที่เลยนะพร้อมรับนะตัวนี้ที่หน้า bio ผมเลยนะครับอ่าเฮียเฮียไฟลุก รู้สึกเป็นของที่จำเป็นมากในชีวิตนะแต่ว่าแบบพอหลังๆเกมไปก็ไม่จำเป็นแล้วเพราะว่าแบบ เราแบบอันนี้ไงรวยรวยทรัพยากรธรรมชาตินะส่วนตอนนี้กูยังยาจกอยู่นะแต่งตัวเป็นขอทานอยู่ตอนนี้ไม่ค่อยมีเงินนะเออแต่ว่าเดี๋ยวอีกนิดนึงกูจะมีละกูจะดูมีภูมิฐานขึ้นมาแล้วแต่ถ้าไปยืนหน้าบ้านก็เป็นยาจกเหมือนเดิมเพราะบ้านทุเรศนะอืม อย่าว่าแต่สร้างบ้านใน ARK เลย Minecraft กูก็สร้างบ้านดินนะเออไม่ได้ดีขึ้นเลย <laughs> อ่าโอเคครับเลยไอสัตว์ขาดไม้ ไม่มีคนดู <laughs> แต่พูดก็พูดนะ เรทเรตติ้งใน YouTube ของผมอะช่องเราอะ คือคนดู ARK เยอะนะเออคลิปหนึ่งเนี่ยหลักร้อยนะเออแต่ว่าแบบ เราก็บอกที่กูตั้งใจตัด คือ ARK เนี่ยกูลงส่งเดทนะกูพูดตรงๆว่าเออไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยได้อะไรแต่ว่าขี้เกียจตัดเหลือเกิน ARK คือแบบอัดคลิปนานมากคลิปหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง แต่คือ rate คนดูคือเยอะอยู่นะ เยอะสุดในช่องกูอ่ะเออช่องกูแล้วกันเออพูดงี้สำหรับช่องคนอื่นอาจจะแบบเอ้ยแค่ร้อยเดียวเอง น้อยจังแต่ว่าสำหรับช่องกูคือนี่แหละหนึ่งร้อยเนี่ยมหาศาลละได้ชุดเหล็กแล้วได้ชุดเหล็กแล้วได้ชุดเหล็กได้ชุดเหล็กใส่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  ใน อ่ะกางเกงอ่ะ ไอ้มามา อ่าโอเคนะผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายกูมีชุดเหล็กใช้แล้วนะครับทุกคนดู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